สวัสดีจ้าพี่น้อง คืนนี้เราพักที่นี่กันนะคะ ที่เขมราฐ ชื่ออะไรนะแฟน จับดูสิ
ริมโขงอะไรโรงแรมริมโขง ทาราเนี่ยแหละ ตอนบ่ายโมงจะได้เข้ามาตอนนี้ออกไปหา
ตอนนี้ออกไปทำบุญที่วัดพัดไปไหว้พระเจ้าใหญ่องค์ตือนะคะ
ไปเล่นก่อนขับรถเล่นก่อน
โรงแรมอะไรนะริมโขงอะไรนะคะ
ว่าโรงแรมริมโขง ทาราทารา
ทารา นี่ริมโขงทารา โอเคค่ะแฟนตั้ง GPS เลย
ไปเลย
ไปไหนอะ สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นวัด พระอะไรนะคะแฟน
พระเจ้าใหญ่องค์แสน
พระเจ้าใหญ่องค์แสนนะคะพี่น้อง วัดพระเจ้าใหญ่องค์แสน อันนี้จุดให้ด้วยแฟนอะ
จดไม่ได้
ทำไมอะ
เขาให้จดให้กันไม่ได้จดเอง
มีอย่างนี้เลยเหรอ
มี ทำบุญต้องทำเอง ทำให้กัน
แม่นตีพี่น้อง ก็จักละเราเห็นมามาน้ำกัน <laughs> เอาฟังพ่วมเพิ่นอยู่ในวัดในว่า
วันพระเลย
มื้อนี้น้องก้อยค่ะ บูชามาดอก ใหม่ เมื่อกี้นี้ได้ถวายวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตือบาดนี้ พระเจ้าอะไรนะองค์แสน เดี๋ยวจะถ่ายรวบรวมให้พี่น้องเบิ่งมาเที่ยวเอาบุญน้ำกันพี่น้อง อวยพรให้พี่น้อง FC แม่ๆสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย กิจกรรม
โอ้ ก็ลอง
<laughs> สาธุ พี่น้อง วัดใหญ่ เบิ่งเพิ่นมายกพระเบิ่งนี่ ยกพระยกหิน อ้าวยกขึ้นท่าเว้ย ฮะ อธิษฐานนี่ยกหินนี่ไปนะ
เอา โดนนี่ก็พอแล้ว
พอแล้วหินนี่เลยหินศักดิ์สิทธิ์นี่
เนาะ
เอายกเบิ่งนี่
มา ยกให้มันเบิดเนาะ ได้ไหม โอ้ มันก็บ่ได้นักเลยล่ะ สาธุ
ให้ร่ำให้รวยเก็บเงินเก็บคำให้อยู่
ตอนปรุงนี่มันหนัก
<laughs> ยกหินอ่ะลองอธิษฐานใหม่เบิ้ง
อธิษฐานแล้ว
อธิษฐานใหม่แล้วกลับกันแล้วก็ยกใหม่คราวนี้ หินศักดิ์สิทธิ์ประสัน ยกหิน ยกบัง
ข้อยบ่กล้าเสี่ยงกันมาเสี่ยงตัวนี้อะเสี่ยงกลับคืน ก็ขึ้นปกติแต่มันก็หนักเลยนี่ แต่เวลาปรุง ได้เซียมซี
สาธุ เรียบร้อยแล้วนะพี่น้องวาง เอาบุญ ขี่เป็ดเลยน้อง วัดใหญ่ เป้ไม่ใส่บาตร วันพุธวันอะไร
ไม่มีเหรียญเหรียญอยู่ในรถ เหรียญหมดแล้ว
วัดกันใหญ่เด้อจ้าพี่น้อง
คือเห็น คือ มันเคยเห็น
สวัสดีค่ะพี่น้องที่วัดเจ้าใหญ่
สวัสดีครับสบายดี
เชียงแสน
สบายดีสบายได้ คนไทยนี่นะแต่บ่เคยเห็น หน้าคล้ายกัน แต่ที่หน้าก็คนลาวนี่เนาะ พี่ก้อยว่าอยู่บ่
แม่น ถ่ายลงไปดูชมวิว
ชมวิวริมแม่น้ำโขงตอนเย็นนะครับทุกคน ย่ำแหลงย่ำแหลง มาติดตามดูนำกันว่าจะสวยขนาดไหน
สวยจริงๆนะ
โอ้วิ่ง
อันนี้ก็เป็นอะไรนะเนี่ย
เบิ่งโขง
เบิงโค
เที่ยวชุมชน
เอาหินดูสิหินน่ะเห็นไหมหินนะเหาะได้นะเห็นไหม
โอ้ ยีนหด โอ้สร้างเป็นเครียดได้ มันก็ที่เราเดินที่ไม่สร้างตรงนั้น
ใช่ สวยมาก
กล้องสั้นนะได้พี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัย น้ำแดงคีรี พี่ก้อยขับไปได้ปะ
ได้ค่ะ
ขับแล้วก็ออกไปทางกลางเลย
อือหือ
เมื่อเช้าเห็นเขาคลองข้ามไปฝั่งลาวเต็ม
เอาข้ามไปแล้วก็เอาข้ามมา
เอ้า ชีวิตกันอยู่วะเนี่ย
วิท
น้ำแดงอีกลี ถ้าก็จะเข้ามาเนาะมุมน้อยๆสองน้อยๆ
โอเคเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้านี้แล้วถ่ายไปเรื่อยๆนี่มันมีร้านอะไรนะ เนี่ยตรงเนี้ย ที่เขาขายของกันนะ
ใช่
ด่านศุลกากรตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยอันนี้แหละ
เหรอ
ใช่
จำบัตรพังนี้ก็ข้ามไปจำพังนั้นก็ได้ไหม พี่ก้อย
ก็ดู
มันไปได้หรือเปล่า
ทำไมจะไปไม่ได้
นี่ที่นี่เขาเอาของข้ามไปลาว
ใช่ค่ะ
เนาะ มันซื้อราคาถูก
เอา แล้วมันก็ได้เสียอันนั้นเหมือนกัน
ตึมตึมตึม
นี่พี่น้องที่เขามาถ่ายมาเมื่อเช้านี้
ตึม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  ไปย้ายออกเด้อรถห้าสิไป แต่แปลกบรรยากาศมันนี่คือดีแหง ลมพัดเย็นโชยมาดีมาก
กำลังเก็บขานเก็บลานเก็บโลง โอเคพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้า
ที่ขายของ ขับรถขับรถ สวัสดีครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อ
ฝากกดเด้งกดดาวให้ด้วย
กด Subscribe ด้วยนะครับติดตามกันไปยาว
อ๋อนี่ไงคนนี้ไงที่เขามาขอเงินกินข้าว
ๆแล้ว บ๊ายบายครับทุกคน
สวัสดี อ้าววันนี้มีทีวีเล็กด้วยน่ารักมาก อ๋อน่ารักตรงนี้ นี่เป็นที่แลโขงนะคะ อะไรนะอะไรนะแฟนเนี่ยนะ
เนี่ย
ชื่อโรงแรมอะไร
โรงแรมนี่เหรอ
อ่าฮะ
อ่ะ เจ้าอ่านมึงเดี๋ยว ทาราโรงแรมริมโขงทารา
อ๋อริมโขงทารานะเป็นรีสอร์ทนะคะ สวยมาก นี่ริมแม่น้ำโขงเลยค่ะเดี๋ยวจะพาชมดูนะ แฟนเราใส่เข้าไปทำไมข้างในอันนี้ก็โอ้โห นี่มี ห้องไม่แพงด้วยนะ ไม่แพงไม่แพง มีปึ้มให้อ่านด้วย เนี่ย
มีอะไร
<laughs> สวัสดี
มีกาแฟ
อันนี้เล่ากับ FC หน่อยบอก FC หน่อยว่าวันนี้เรามาเที่ยวมานอนที่ไหนต่อ ที่เขมราฐ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เรามาเที่ยวเขมราฐนะครับมานอนที่ริมโขงครับ
เขมราฐ มีของป่าเยอะแยะเลย เนาะ
ที่ตรงข้าม มีขายของป่าเต็มเยอะมาก
มีหมูป่ามี
อาหารป่าเต็ม
แมงอะไรที่แมงแคง
จิรอจิปรอม
กิหลอกีโป่มก็มี แล้วก็มีพวก ไอ ของกินที่หายากนะพี่น้อง ห้องน้ำสวยมากสะอาดด้วย
ได้แค่ซ่องเดียว ซ่องอื่นมา
โอเคค่ะพี่น้องรีวิวให้เบิ่ง